แฟนละครเกมรักปาฏิหาริย์ที่เฝ้ารอซีนหวานๆของฟิล์มธนภัทรและมินพิชยาคงจะสมใจแล้วนะคะ กับฉากพรีเวดดิ้งของทีทัศน์และไมค์ซึ่งชุดแต่งงานของเรื่องนี้ต้องบอกนะคะว่าเก๋ไก๋แปลกใหม่ไม่เหมือนละครเรื่องอื่นๆเลยละค่ะ เพราะเป็นธีมจากภาพยนตร์เรื่อง Gang of New York ที่ย้อนไปในยุค แปดสิบ เบื้องหลังฉากนี้หนุ่มฟิล์มเขา enjoy เป็นพิเศษเลยละค่ะ
พระเอกกินขนมตลอดเวลา รออยู่ทุกคนรออยู่
เขาเก็บสุ่มอยู่ไม่เห็นเนาะ
สุ่มสวยงาม สุ่มของคนสวยทั้งนั้น
ส่วนฉากแต่งงานนั้นไม่ใช่เฉพาะแค่พระนางที่ใส่ชุดธีมของภาพยนตร์ Gang of New York นะคะ นักแสดงหลักและเอ็กซ์ตร้าทุกคนเนี่ยก็ต้องแต่งตัวตามธีมด้วยละค่ะ มันก็เลยเป็นฉากที่สร้างความว้าวให้กับนักแสดง เพราะไม่เคยใส่ที่เรื่องไหนมาก่อน ส่วนหนุ่มฟิล์มเขาขอแหวกแนวหน่อยค่ะ เพราะว่ายังคงชอบแซวกระโปรงของสาวมินด้วยอารมณ์ดีๆแบบนี้
ให้ดูว่าข้างในมีไก่นะครับ เลี้ยงไก่ไปข้างในได้นะครับพกไก่ไปไหนมาไหนด้วย
มาโพสนิดนึง ร้าย ชอบชอบ เพราะว่าปกติเวลาถ่ายฉากแต่งงานก็จะเป็นแบบ
ชุดแบบ modern ชุดสีขาว
นี่เป็นงานแต่งที่แปลก
เป็นแบบยุคประมาณเจ็ดศูนย์แปดศูนย์อะ
ใช่ใช่
คือมันย้อนไปไกลมาก ซึ่งแบบเราก็หาหาดูหรือแบบงานอะไรแบบนี้ได้ยาก เขาแต่งตัวได้สนุกอะ
เบื้องหลังดูชุลมุนวุ่นวายกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย ต้องตามดูแล้วล่ะค่ะว่าชีวิตเบื้องหน้าของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไง ในละครเกมรักปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ